ผมเป็นคนรักพระเจาอยู่วตั้งแต่เด็กตั้งแต่เป็นเด็กจำความได้เติบโตขึ้นมาชอบวาดรูปก็ชอบพระเจาอยู่วมากแล้วรักพระเจาอยู่หัวเพราะเห็นพระเจาอยู่วไปที่นู่นที่นี่แล้วมาเชียงรายมาช่วยาช,วยชาวเขามาช่วยอะไรผมชอบมากแล้วผมก็รักพระเจาอยู่วขณะที่ผมเป็นเด็กผมเรียนวาดรูปจึงรู้ว่าพระเจาอยู่วะชอบวาดรูปพระเจาอยู่วว,วาดรูปเก่งด้วย แล้วผมก็ปรารถนาคิดตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรียนอยู่เพราะช่างว่าวันหนึ่งจะขอมีโอกาสถ้าเราเก่งเราจะได้เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวได้ทำงานให้แก่พระเจ้าอยู่หัวนี่คือความตั้งจิตตั้งใจเรียนศิลปกรจบเรียบร้อยจึงยิ่งทราบว่าพระเจ้าอยู่หทรงพระอัจฉริยภาพมากในเรื่องของการวาดรูปผมสตัดดี้เรียนรู้เรื่องรูปวาดของพระเจ้าอยู่ทุกรูป และวันหนึ่งอาจารย์ผมเนี่ยบอกกับผมว่าอาจารย์ผมเน่ยเคยเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวถวายงานบอกกับผมว่าเหลิมรู้ไหม,มพระเจ้าอยู่หัวได้เคยรับสั่งว่างานศิลปะประจํารัชกาลของพระองค์มไม่มีมีแต่ลอกไม่ว่ารูปวาดไม่ว่าสาราประปจกรรมไม่ว่างานปฏิมากรรมก็ลอกรัชกาลอื่นหมดงานศิลปะประจํารัชกาลของพระองค์ท่านไม่มีเลย อาจารย์ผมเป็นคนบอกผมนั้นตั้งใจเลยตอนนั้นผมตั้งใจเลยว่าผมจะทำถวายงานให้พระเจ้าอยู่หัวที่เป็นงานศิลป,ปะในยุคสมัยใหม่ที่ไม่ลอกราชการใดผมจึงเลือกเรียนวิชาศิลป,ปไทยเพื่อที่จะสร้างงานศิลป,ปไทยให้พัฒนามาสู่ความเป็นศิลป,ปะยุคสมัยของพระองค์ท่านผมจึงอุทิศตัวเดินทางไปที่วัดพุทธปฏิบที่ลอนดอนเพื่อที่จะ เขียนรูปอุทิศต,ตัวเองเขียนรูปร่วมกับรุ่นน้องผมคนที่ชื่ออาจารย์ปัญญาวิจินเนาศสารนะน้องนุ่งจากศิลปกรและพ่อช่างไปช่วยกันเขียนรูปถวายท่านเป็นงานศิลป,ปะที่เป็นสมัยใหม่ที่ไม่ลอกราชจการใดนั่นคือผมอุทิศต,ตั้งสี่ปีที่นั่นหลังจากกลับมาพระเจ้าอยู่หวัวทำเรื่องพระมหาชนกคิดในเรื่องของ พระเจ้าทรงพระรัดนพน์พระเจ้าอยู่หัวทรงพระราตนพน์พระมหาชนกและต้องการภาพประกอบหนังสือพระมหาชนกจึงเลือกศิลปินที่จะมาเขียนภาพประกอบพระมหาชนกวันที่ผมเข้าเฝ้าวันแรกพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งถามว่าใครเป็นคนวาดรูปวัดพุทธพิธีกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษผมก็ยกมือข้าพุทเจ้าพระเจ้าข้า ท่านรับสั่งว่าดีดีมากนั่นแหละคืองานศิลปะประจําสมัยใหม่เป็นงานศิลปะสมัยใหม่อยากให้พระหมหาชนกได้วาดงานศิลปะที่เป็นศิลปะประจําพระองค์ท่านอย่าลอกกิจกรรมฝาผนังอย่าลอกงานศิลปะเก่าๆของรัชกาลอื่นขอให้สร้างเป็นงานศิลปะที่เป็นสมัยใหม่นั่นคือที่มาของหนังสือพระหมหาชนกหนังสือพระหมหาโชคจึงรวบรวม งานจิตกรรมที่เรียกว่าศิลปะประจำราชการที่9จากศิลปินทั้งหมด8ท่านผมได้มีโอกาสได้เลือกทําในตอนที่ดีที่สุดนั่นก็คือตอนพระหมหาชนกออกเรือแล้วเรือแตกแล้วว่ายน้ำเจ็ดวันเจ็ดคืนนั่นเป็นภาพไฮไลท์ของพระหมาชนกการถวายงานพระหมาชนกนั้นจึงทําให้ผมล่วงรู้หลายๆอย่างจากพระองค์ท่านทุกสิ่งทุกอย่างผมเห็นพระองค์ท่าน ตรวจงานของพวกเราเป็นมึงใหญ่ขนาดใหญ่แล้วก็สเก็ตของเราเป็นหลายจะเป็นร้อยรูปที่ท่านพวท่านเอากลับไปที่ที่วังแล้วก็ท่านขับรถมาเองท่านขับรถแล้วหอบรูปของพหอบรูปที่ท่านตรวจแล้วท่านมาถึงก็หอบลงรถคนเดียวขับมาคนเดียวแล้วก็เอามาวาง แล้วก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยท่านรับสั่งกับพวกเราพวกเราตกใจมากที่เขาเฝ้าทุกคนตกใจมากเราไม่เคยคิดเลยว่าพระเจ้าอยู่หัวขับรถมาเองแล้วหอบงานปึ้งใหญ่มาด้วยตัวเองแล้วก็มาวางแล้วบอกว่าเราไม่ได้นอนน้งคืนเลนะ้เนี่ยไม่ได้นอน,นั้งคืนเลยส่งตรวจอย่างละเอียดแล้วแล้วมีพระราชวินิจฉัยรูปอย่าง ละเอียดไปหมดว่าอันนี้ควรจะอย่างนั้นควรจะอย่างนี้นูน่งงนนี่ทิละรูปทีละรูปแล้ว,ลวลผมอะแทะอยู่แทะแทบพระบาทเป็นผู้เหมือนจับรูปทิ้นรูปให้พระองค์ท่านได้วินิจฉัยแต่และรูปให้พวกเราฟังนั่นคือสิ่งที่เราเห็นว่าโอ้เป็นความยิ่งใหญ่เหลือเกินเลยคือพระมหากษัตริย์ที่ที่ทุ่มเทกับทุกอย่างอย่างละเอียดอย่างละเอียดทุกอย่าง แล้วทุ่มเทมากๆเลยนั่นแหละคือที่มาและเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยต้องถวายชีวิตตัวเองถวายชีวิตตัวเองตั้งใจวันนั้นเลยว่าเสร็จพะมหมาชนกกูจะกลับบ้านกูจะกลับบ้านแล้วกูจะมาทำกูจะทำสิ่งที่ ท่านปาดนาสั่งให้จนวันตายทุกทีจะทำศิลปะที่ยิ่งใหญ่ประจําราชการของท่านก็ตายทุกทีทําจนวันตายผมไม่รู้จะพูดอะไร นี่คือสิ่งที่เป็นแรงมรันดันใจที่สุดเลยนะผมเด็กผมรู้จักมันจะอยู่ผมรักแล้วผมก็มีโอกาสได้นี่ผมฝันผมก็ไดในใ้จิตมันจะอยู่อยู่ตายประมาททำงานผมไม่ได้ทำงานประมาทช็อกอย่างเดียวผมทำเหรียญเมื่อตอนประชวนครั้งแรกผม,มออกแบบเหรียญ วัดลงคุณคือทุกอย่างคือความรักวัดลงคุณคือสิ่งที่ผมผมแทนพระคุณท่านความยิ่งใหญ่ของพระท่านผมอยากทำถวายท่านผมอยากทำให้มันยิ่งใหญ่ที่สุดให้คนทั้งโลก รู้จักงานศิลปะของยุคสมัยของพระอ,องค์ที่ยิ่งใหญ่นั่นคือสิ่งที่บบปัตนาเพื่อตอบแทนพระคุณของท่านที่ท่านเมตตาต่อประชาชนทั้งประเทศทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อเพื่อประชาชนเพราะนะครับ